สวัสดีครับ นี้อยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับ มาเที่ยว อุทยานแห่งชาติ ชิโกสึนะครับ โทยะนะครับ อุทยานแห่งชาติชิโกสึโทยะ ตรงนี้เป็น เอ่อ ถ้าภาษาไทยก็ เรียกว่าหุบเขานรกนะ แล้วญี่ปุ่นก็ Noboribetsu นะ ประมาณนี้ หุบเขา นรกนะ ประมาณ มันจะมีควันมีอะไรเนี่ย มันเป็นกำมะถันนะครับ จะมีสะพานเดินไปนู่น จริงๆมันมีเส้นทางที่ไปท่องเที่ยวเยอะเหมือนกันบริเวณนี้นะครับ มันจะมีกลิ่นนะ ใครมานะครับ กลิ่นจะคล้ายๆแบบ ยังไงดี ถ้าจะเทียบกับ กลิ่นที่เราคุ้นเคยอาจจะประมาณสัก อืม อันนี้ขอเทียบแล้วกัน ประมาณสักไข่เน่าอะไรประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ผลิต เอ่อ ตัว เขาเขามีการก่อสร้างด้วยนะ เขาบอกว่าที่เนี่ยผลิต น้ำแร่นะ ส่งให้โรงแรมในญี่ปุ่นเนี่ย ได้วันละหลายหลายตันเลยนะนะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะสิบตันนะ ประมาณนี้ โห เยอะมากเลย อืม มีแผนที่นะ จริงๆเส้นทางมีเยอะนะครับ แต่คนที่แบบมีโรคประจำตัว เอ่อ เช่นพวกภูมิแพ้หรืออะไรก็ต้องระวัง เพราะว่ามันมีกลิ่นกำมะถันเนาะ ถ้าจะเข้าไปใกล้ ผมก็ เป็นภูมิแพ้ด้วยนะ ผมก็เลยไม่ค่อยเข้าไปใกล้ โอเค มีหลายจุดนะ เดินไปสำรวจได้ จริงๆอยากไปตรงสะพานนะ แต่ว่า ห่วง ว่าเดี๋ยว จะ ภูมิแพ้จะกำเริบอีกนะครับ อากาศตอนนี้ สิบหก องศานะ มาเดิน เขากำลังดีเลย เคยมีหนังไทยมาถ่ายที่นี่ด้วยนะ ผมจำไม่ได้ละ เรื่องอะไรจำไม่ได้ น่าจะเรื่อง เป็นหนังไทยแหละ สักเรื่องนึง ลอง ไปดูได้นะครับ เคยมาถ่ายที่นี่ ช่วงนี้มัน ตอนนี้มานี่ก็ เดือน ตุลานะ ในประมาณกลางเดือน ช่วงนี้ก็จะเป็น ช่วงที่กำลังจะเข้าหน้าหนาวของเขา นะครับ จะเห็นว่าใบไม้เนี่ย เริ่มจะเปลี่ยนสี เปลี่ยนหลายโทนเลยนะ มีสี ไม่ใช่แค่สีเหลือง สีน้ำตาลมันแบบ เหลืองก็เหลืองหลายสี น้ำตาลก็หลายสี ค่อนข้างสวย ใครว่างๆก็มาเที่ยวตรงนี้ก็ได้นะครับ Noboribetsu นะครับหุบเขานรก แต่ว่า มันจะมี กลิ่นกำมะถันประมาณนี้ สำหรับใครที่เป็นภูมิแพ้ก็ระวังนิดนึงแล้วกันครับ อ่ะอีกด้านนึงนะครับ ถ้าใครได้ยินเสียงเนี่ยมันจะเสียงมันจะแบบเหมือนต้มน้ำนะ เสียงเดือดบุ้ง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 เลยข้างข้างล่างเนี้ย น้ำมันจะไหลลงไป นะครับ ผมว่ามันร้อนนะ น่าจะแบบ ก็เกือบเกือบองศาน้ำเดือดมีทางเป็นสะพานไม้นะที่ผมบอกมา ไหนๆมาแล้วก็ เลยแวะมา ดูบ้างนะครับ ทนทนมาหน่อย ข้างล่างนี่น่าจะเป็นทางเก่านะ เส้นทางเก่า อาจจะมีแบบ เนี่ยอันตราย น่าจะเป็นดินสไลด์นะ จากทางน้ำหรือเปล่าไม่แน่ใจดูจาก เนี่ยหน้าพวกมอสพวกอะไรขึ้นเนาะนี่สะพานไม้ เดินไปดู ข้างหน้า สะพานไม้แต่ว่ากลิ่นมันแรงมาก กำมะถันโดยเฉพาะบริเวณนี้นะ แต่ไหนๆมาแล้วก็ เอาซะหน่อยนะครับ นิดๆหน่อยๆคงจะไม่เป็นไร กลิ่นมันแรงจริงๆ โอ้โหตรงนี้ ควันแบบ ชัดเลยนะ อืม สะพานก็จะไปสู่โน่น กลิ่นกำมะถันเหม็นมากเลยครับ อืม เหมือนเวลา แบบ จุดประทัดแล้วมันไหม้อะเนาะกลิ่นมันแบบประมาณนั้น ครับ ตรงนี้เดินมาแค่นี้แล้วกันครับข้างหน้าน่าจะ ไม่ไปแล้วน่าจะเหมือนเหมือนกัน เผื่อใครมาเที่ยวนะแวะมาดูได้ เอ่อ โนโบริ เทสึ โนโบริเปสึอ่าโนโบริเปสึนะประมาณนี้หุบเขานรก นะครับอยู่ในอุทยานแห่งชาติ ชิโกสึ โทยะนะประมาณนี้ <laughs> ถ้าผม อ่านออกเสียงสำเนียงผิดก็ขออภัยนะประมาณนี้ โอเค